จังหวัดกาญจนบุรีเตรียมจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมการแสดงแสงเสียง ย้อนรอยประวัติศาสตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทย และการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม จำหน่ายสินค้าชุมชน เปิดให้เข้าชมฟรี เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยนางสาวกิรดาลำโครัตน์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศมนตรีตำบลดอนเจดีย์ ภาคเอกชนเข้าร่วมประชุม จังหวัดกาญจนบุรีกำหนดจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะเวลา สิบ วัน สิบ คืน ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเทิดพระเกียรติและให้ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีและนักท่องเที่ยว ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงเป็นผู้กอบกู้เอกราชของไทย รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมของท้องถิ่น นำทุนทางวัฒนธรรมของจังหวัดกาญจนบุรี มาส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ภายในงานจะมีการแสดงแสงเสียงย้อนรอยประวัติศาสตร์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทย จำนวน หก รอบ แสดงเวลา สิบเก้านาฬิกา รองรับที่นั่งชมการแสดงบริเวณภายในอัฒจันทร์จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ที่นั่ง เปิดให้เข้าชมฟรี และกิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน การจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของชุมชน และการแสดงมหรสพสร้างความบันเทิงให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมงาน
หรือแปรผันไปเป็นในเรื่องของ สันติภาพได้ อันนี้ไม่ทราบก็ฝากท่านนายก ดูแล้วกัน เพื่อที่ให้ประชาชนเนี่ยที่เคารพ ช้างเนี่ย นะครับหรือ การทำศึกคาดหวังไว้ก็คือ อยากให้การจัดงานเหล่านี้รอบการแสดงเนี่ย รอบหนึ่งเราจุคนได้ หนึ่งพันสองร้อย คน สามอะไรบาทเพิ่มเติม ผมอาจจะขาดตก บางประเด็นไป